สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอเต้อีกครั้งนะคะ กับช่องของเรา Drtae Usanee นะคะ ช่องที่นำเสนอสาระดีๆ เพื่อให้คุณมีสุขภาพดีอย่างฉลาดค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้หมอด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนึ่ง topic ที่ค่อนข้างเข้าใจยากแล้วก็มีความเข้าใจสับสนกันเยอะนะคะ แต่ก็มีคนสนใจเยอะ นั่นก็คือ antioxidant ค่ะ ซึ่งเนื้อหาเนี่ยในเรื่อง antioxidant เนี่ยนะคะเยอะมากนะคะ เพื่อไม่ให้น่าเบื่อแล้วก็ติดตามกันไปได้เรื่อยๆ โดยไม่หลับนะคะ หมอก็แบ่งซอยเป็นยิบย่อยๆ อยู่หลาย episode เลยทีเดียวค่ะ โดยวันนี้เราเริ่มจาก อี พี หนึ่ง กันเลยค่ะ ว่าเจ้า antioxidant เนี่ยนะคะ มันก็มีไว้เพื่อจัดการกับ oxidant หรือว่าอนุมูลอิสระนะคะ แล้วเจ้าอนุมูลอิสระเนี่ยมันคืออะไร มันน่ากลัวอย่างไร แล้วเราจะจัดการกับมันอย่างไร อะตอมเป็นองค์ประกอบที่เล็กที่สุดนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยโปรตอน นิวตรอน และก็อิเล็กตรอนนะคะ โปรตอนมีประจุบวก นิวตรอนเป็น neutral นะคะ อิเล็กตรอนเป็นประจุลบ โดยประจุบวกกับประจุลบเนี่ยมีเท่ากันนะคะ ทำให้มันดึงดูดซึ่งกันและกัน แล้วก็เสถียรนะคะ โดยสังเกตว่าโปรตอนจะอยู่ในนิวเคลียสอยู่ตรงใจกลาง แล้วก็จะมีอิเล็กตรอนนะคะวิ่งวนเป็นวงโคจรรอบนะคะเจ้าตัวนิวเคลียสนะ โดยจะมีกี่ชั้นกี่ตัวก็ขึ้นอยู่ว่าเป็นธาตุอะไรนะคะ โดยสังเกตนะคะในแต่ละชั้นของแต่ละวงโคจรก็จะมีอิเล็กตรอนอยู่เป็นคู่นะคะ เพื่อรักษาความเสถียรของอะตอมนั้น อนุมูลอิสระหรือว่า free radicals เนี่ยนะคะ ก็คืออะตอมโมเลกุลไอออนเนี่ยนะคะที่มี unpaired electron ก็คือมีอิเล็กตรอนที่ไม่มีคู่หรือสูญเสียอิเล็กตรอนไปนั่นเอง ส่งผลให้มัน highly reactive ก็คือมีอำนาจในการทำลายล้าง โดยธาตุที่เป็นส่วนประกอบในร่างกายของเราก็จะมี C H O N หรือว่าคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน ไนโตรเจนนะคะ อย่างไขมันกับคาร์โบไฮเดรตเนี่ยนะคะก็มีส่วนประกอบของ C H O นะคะ ส่วนโปรตีนก็จะมีเพิ่มไนโตรเจนขึ้นมา คาร์บอนกับไฮโดรเจนเนี่ยไม่ค่อยเสียอิเล็กตรอนนะคะ แต่ตัวที่มักจะสูญเสียอิเล็กตรอนหรือเกิด free radical ก็คือเจ้าตัวออกซิเจนและก็ไนโตรเจนค่ะ ซึ่งอนุมูลอิสระหรือ free radical เนี่ยนะคะ เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาที่เรียกว่า oxidation นะคะทำให้เกิด oxidative stress ส่วนปฏิกิริยาที่ช่วยในการจัดการกับอนุมูลอิสระหรือ free radical ก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเช่นกันในทางตรงกันข้ามนะคะ นั่นก็คือปฏิกิริยา reduction โดยสารที่เป็นตัวให้อิเล็กตรอนหรือว่าเป็นแม่พระเนี่ยนะคะมาช่วยให้มันเสถียรเราเรียกว่า reducing agent หรือว่าตัว antioxidant นั่นเองค่ะ ออกซิเจนเนี่ยนะคะทำให้เกิด free radical หลายฟอร์มมากนะคะ ตัวแรกที่มีมากที่สุดก็คือ superoxide anion นะคะ ตัวนี้พบมากในเซลล์นะคะ ซึ่งเกิดจากปฏิกิริยาการสลายสารอาหารให้เป็นพลังงานนะคะ ตั้งแต่ใน glycolysis ในไซโตพลาซึมนะคะจนถึง Krebs cycle ซึ่งอยู่ในไมโตคอนเดรีย คุณคุ้นภาพนี้ไหมตอนสมัยเรียนปี หนึ่ง ปี สอง นะคะ เรียน biochemistry นะคะ ซึ่งปฏิกิริยานี้ก็เกิดขึ้นตลอดเวลา ตัวที่สองนะคะก็คือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ ซึ่งเกิดจากซูเปอร์ออกไซด์แอนไอออนที่ทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนนะคะ ก็จะได้เป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เคยได้ยินไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่เอามาใช้ในการล้างแผลไหมคะ หรือแม้กระทั่งเบนโซอิลเพอร์ออกไซด์ที่ใช้ในการรักษาสิวเนาะ เนื่องจากว่าฟอร์มไอตัวเพอร์ออกไซด์เนี่ยมันจะไม่เสถียรมันจะอยู่แป๊บเดียวแล้วมันก็จะสลายออกมาได้เป็น hydroxyl radical นะคะ ซึ่งเราอาศัยเจ้า hydroxyl radical เนี่ยค่ะในการฆ่าเชื้อสิวนั่นเองเนาะมันมีฤทธิ์ในการเป็น antibacterial นั่นค่ะ ซึ่งเจ้าตัว hydroxyl radical เนี่ยก็คือเป็นอนุมูลอิสระนั่นเอง ซึ่งหมอย้ำโดยเสมอนะคะสำหรับคนไข้ที่เคยมารักษาที่ร้านว่าหมอไม่ได้ให้ใช้เจ้าตัว benzoyl peroxide เป็นตัว maintenance therapy นะคะในกรณีที่คุณไม่มีสิวอักเสบแล้ว เพราะว่าฤทธิ์ในการเป็น comedolytic หรือละลายสิวจริงๆมันน้อยนะคะ มันมีฤทธิ์ในแง่ของการเป็น antibacterial เนาะถ้าเกิดคุณยังใช้เจ้า benzoyl peroxide เป็น maintenance ไปเรื่อยๆเนี่ยคุณก็มีอนุมูลอิสระอยู่บนผิวตลอดเวลา ยิ่งใช้นานผิวยิ่งแก่นะคะ อันนี้ตอบคำถามนะคะ คนที่เคยถามหมอมานะว่าทำไมหมอถึงไม่ใช้ benzoyl peroxide นะคะในการ maintenance นะคะคนไข้ที่เป็นสิวค่ะ อันนี้เจ้าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่บอกไปแล้วว่ามันไม่เสถียรเนาะมันก็จะแบบสลายต่อเลยมาเป็น hydroxyl radical นะคะ ซึ่งเจ้า hydroxyl radical เนี่ยเป็นตัวที่มีอำนาจทำลายล้างสูงสุดใน สาม ตัวนี้ค่ะ ซึ่งก็เป็นกลไกของเม็ดเลือดขาวเรานะคะ ที่ใช้ในการทำลายเชื้อโรคก็คือปล่อย hydroxyl radical ไปฆ่าเชื้อโรคนั่นเอง โดย สาม ตัวนี้นะคะ รวมกันเรียกว่า reactive oxygen species หรือว่า อาร์ โอ เอส นะคะ ซึ่งหมายถึงตระกูลของอนุมูลอิสระ ซึ่งเกิดจากออกซิเจนค่ะทีนี้ free radical มันไม่ได้เกิดมาจากแค่ออกซิเจนนะคะ มันสามารถเกิดได้กับไนโตรเจนเช่นกันนะคะ โดยร่างกายเราเนี่ยผลิตสารที่ชื่อว่าไนตริกออกไซด์นะคะ ซึ่งมีฤทธิ์ในการขยายหลอดเลือดนะคะ ถ้าในกรณีที่ร่างกายเรามีซูเปอร์ออกไซด์แอนไอออนมากๆ ก็คือร่างกายเราแบบผลิตอนุมูลอิสระออกมาเยอะๆเนี่ย เจ้าซูเปอร์ออกไซด์แอนไอออนเนี่ยก็จะมาจับกับเจ้าตัวไนตริกออกไซด์ได้เป็นเพอร์ออกซิไนไตรด์นะคะ ซึ่งเจ้าเพอร์ออกซิไนไตรด์เนี่ยร่างกายเราไม่มีกลไกนะคะในการกำจัดมัน และเชื่อว่ามันอาจจะเป็นหนึ่งตัวที่มีบทบาทสำคัญนะคะ และอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุ ซึ่งมีความสัมพันธ์กับการเกิดมะเร็งได้ค่ะ จริงๆยังมีอีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นอนุมูลอิสระซึ่งเกิดจากออกซิเจนนะคะ นั่นก็คือ singlet oxygen ค่ะ แต่มันมีความแตกต่างจาก สาม ตัวก่อนตรงที่ว่ามันยังไม่ได้สูญเสียอิเล็กตรอนออกไป แต่มันโดน radiation ทำให้อิเล็กตรอนที่อยู่วงนอกสุดเนี่ยเกือบเกือบจะหลุดอะเมื่อวิ่นวิ่นนะคะกำลังจะหลุด แต่ถึงแม้มันยังไม่หลุดออกไปนะคะ มันก็มีความ highly reactive ก็คือมีอำนาจในการทำลายล้างนะ แล้วก็มักจะเป็นผลจาก radiation อย่างเช่นแสงแดดนะคะ อย่างเช่น singlet oxygen มันจะเกิดที่ผิวนะคะ ที่ตาอย่างเงี้ยนะคะเป็นต้นค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นผลจากแสงแดดเนี่ยนะคะก็จะทำให้เกิด singlet oxygen ค่ะ ทีนี้เราได้อนุมูลอิสระจากไหนบ้าง จากทั้งในร่างกายนะคะ แล้วก็จากภายนอกนะคะ จากในร่างกายก็อย่างที่อธิบายให้ฟังไปแล้วนะคะ ในกลไกในการสลายอาหารสารอาหารเป็นพลังงานนะคะ ในไมโตคอนเดรียก็ทำให้เกิดอนุมูลอิสระนะคะ อย่างเช่นซูเปอร์ออกไซด์ไอออนนะคะ หรือแม้กระทั่งการรับประทานอาหารนะคะ ที่ถูกปรุงด้วยความร้อนสูงจนโมเลกุลของสารอาหารเนี่ยเปลี่ยนรูปไปอย่างเช่นไขมันหรือว่าโปรตีนนะคะ ซึ่งก็เป็นสารก่ออนุมูลอิสระนะคะ ส่วนจากภายนอกก็ได้เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็น toxin ควันบุหรี่ พิษโลหะหนักสารกัมมันตภาพรังสี แสงแดด การติดเชื้อเรื้อรังนะคะ ก็มีผลทำให้เกิดอนุมูลอิสระเกิดขึ้น ซึ่งก็มามีผลทำลาย ดี เอ็น เอ นะคะทำให้เกิดเซลล์เสื่อมเกิดขึ้น หรืออีกนัยหนึ่งก็คือสารภายนอกเหล่านี้นะคะก่อให้เกิดการอักเสบเนี่ยนะคะซึ่งก็ก่อให้เกิดสารอนุมูลอิสระเกิดขึ้น อย่างคนที่มีภาวะการเจ็บป่วยเรื้อรังนะคะ อย่างเช่นเป็นภูมิแพ้นะคะ มีภาวะ autoimmune disease นะคะ หรือการเป็นพาหะของไวรัสตับอักเสบอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะทำให้เกิดมีการอักเสบเรื้อรังต่อเนื่องในร่างกาย ก็จะมี free radical หรือว่าอนุมูลอิสระที่มากกว่าคนปกติค่ะทีนี้ผลของอนุมูลอิสระหรือว่า free radical เนี่ยนะคะมีผลเสียกับเราอย่างไรบ้าง การที่ free radical หรือว่าจะอนุมูลอิสระเนี่ยนะคะมันสูญเสียอิเล็กตรอนไปเนี่ยการที่มันไปเข้าใกล้โมเลกุลอื่น มันก็พยายามที่จะขโมยอิเล็กตรอนของคนอื่นเขา ซึ่งในขณะที่มันกำลังเข้าไปขโมยอิเล็กตรอนอยู่เนี่ยมันก็ก่อให้เกิดความเสียหายกับโมเลกุลนั้น ได้แก่เวลามันเข้าใกล้โมเลกุลไขมัน มันก็ทำให้เกิด lipid peroxidation หรือปฏิกิริยาการเหม็นหืนของไขมันนั่นเอง ซึ่งผนังเซลล์ของเราเนี่ยนะคะเป็น lipid bilayer เป็นฟอสโฟลิปิดนะคะ ซึ่งก็เป็น unsaturated fat หรือว่าไขมันไม่อิ่มตัวเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเรากินเนี่ยนะคะ ไขมันที่เป็นกลุ่มโอเมก้าหกเยอะๆ มี arachidonic acid เยอะๆเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นไขมันเนี่ยที่เมื่อเกิดปฏิกิริยา peroxidation แล้วเนี่ยนะคะทำให้ได้เป็นไอโคซานอยด์หรือสารก่ออักเสบเกิดขึ้น ก็ทำให้ผนังเซลล์นั้นอักเสบ ถ้าเกิดเป็นผนังเส้นเลือดก็ทำให้เส้นเลือดอักเสบ หรือแม้กระทั่ง แอล ดี แอล หรือว่าไขมันเนี่ยนะคะที่ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ในกระแสเลือด เมื่อมันถูกออกซิไดซ์นะคะกลายเป็นออกซิไดซ์ แอล ดี แอล เนี่ยนะคะมันก็เป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญนะคะที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาการอักเสบนะคะและนำไปสู่โรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ หรือแม้กระทั่งโปรตีนเองนะคะเมื่อโดนอนุมูลอิสระเข้าไปก็ทำให้โปรตีนเนี่ยนะคะเสื่อมนะคะสภาพเนาะอย่างเช่น tau protein ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิด Alzheimer disease ค่ะ และที่สำคัญถ้ามันไป attack ดี เอ็น เอ นะคะทำให้เกิด ดี เอ็น เอ damage นะคะ จะมี genetic material หรือว่าสารพันธุกรรมที่เปลี่ยนแปลง ซึ่งนำไปสู่เซลล์เสื่อมนะคะ เซลล์ตายนั่นค่ะ หรือแม้กระทั่งกลายพันธุ์นำไปสู่การเกิดมะเร็งได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะในส่วนอวัยวะของเซลล์นั่นค่ะ อย่างเช่นไมโตคอนเดรีย ซึ่งเป็นอวัยวะของเซลล์หรือออร์แกเนลที่มีการเกิดอนุมูลอิสระเยอะๆเนี่ยนะคะ ถ้ามันเกิดมากๆนะคะจนอาจจะทำให้เกิด mitochondrial decay หรือว่าไมโตคอนเดรียเสื่อมนะคะ ซึ่งไมโตคอนเดรียเป็นแหล่งที่ผลิตพลังงานให้กับเซลล์ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้อวัยวะที่มีไมโตคอนเดรียเยอะๆ อย่างเช่น สมองตับไตหัวใจเนี่ยนะคะ มีปัญหาทำงานได้ไม่ดีเหมือนเดิม แล้วก็อวัยวะนั้นๆเนี่ยค่ะเสื่อมเร็วขึ้นค่ะ มีคนถามว่าแล้วเราจะทำอย่างไรให้ไม่มี free radicals เลย หมอต้องตอบว่าเป็นไปไม่ได้ค่ะ ขนาดเรานั่งอยู่เฉยๆหายใจเนี่ยนะคะ ก็เกิดอนุมูลอิสระแล้ว เพราะก็มีการเกิดการสร้างอนุมูลอิสระในร่างกายเราอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากเรามีการเผาผลาญใช้พลังงานตลอดเวลานะคะ จริงๆแล้วร่างกายเรามีระบบ antioxidant system นะคะ ในการที่มา counter balance คือมาจัดการเจ้า free radicals เนี่ยนะคะ ปัญหามันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมันเกิดความไม่ balance กันนะคะ ของปริมาณ free radicals นะคะกับ antioxidant ที่มีอยู่ในร่างกาย เนื่องจากเจ้าระบบ antioxidant ในร่างกายของเราเนี่ยมันก็มีอยู่อย่างจำกัดนะคะ ถ้าคุณมีการรับเข้า free radical มากๆ หรือมีการสร้าง free radical มากๆ และเกิดการ imbalance เกิดขึ้น ก็จะก่อให้เกิดผลเสียต่างๆ อย่างที่หมอให้เล่าให้ฟังไปแล้วนะคะ ถ้าคุณมี free radical หรืออนุมูลอิสระมากเนี่ยนะคะ คุณก็จำเป็นที่จะต้องหา antioxidant ให้มากพอเพื่อมา counter balance นะคะ เพื่อไม่ให้เกิดผลเสียจากเจ้าอนุมูลอิสระเหล่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดหรือ ideal เนี่ยนะคะก็คือทำยังไงก็ตามให้ลดการรับเข้าหรือก่อให้เกิดอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็เสริมนะคะ ไม่ว่าจะการทำงานของ antioxidant system ในร่างกาย หรือว่าเสริมเจ้าตัว antioxidant เข้าไปเพื่อไปจัดการอนุมูลอิสระที่มี เมื่อคุณ balance นะคะสองตัวนี้ได้ก็จะไม่ก่อให้เกิดผลเสียเกิดขึ้นค่ะท่านี้หลายคนเนี่ยก็อาจจะไม่เชื่อในเรื่องของ antioxidant นะคะ คิดว่าการออกกำลังกายให้หนักๆมากๆนะคะ รับประทานอาหารสามมื้อห้าหมู่เนี่ยนะคะ ก็จะช่วยทำให้เราแบบว่าแข็งแรงไม่แก่เนาะไอ้แข็งแรงเนี่ยคือจริงค่ะเวลาเราออกกำลังกายก็ช่วยทำให้เรามี endurance เกิดขึ้น แต่จริงๆ การออกกำลังกายที่หนักจนเกินไปเนี่ยมันเป็น physical stress นะคะในเวลาเราออกกำลังกายเยอะๆเนี่ยนะคะมันต้อง generate พลังงานเยอะขึ้น อย่างที่บอกให้ฟังไปแล้วนะคะว่าในการสลายสารอาหารเนี่ยนะคะเพื่อให้เป็นพลังงานเนี่ยมันทำให้เกิดอนุมูลอิสระหรือว่า free radical มากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน long term นะคะมันก็จะมีผลทำให้เกิดการเสื่อมของร่างกายได้ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ supply antioxidant ที่มากเพียงพอค่ะ วิธีการปฏิบัติตัวเพื่อลดความเสื่อมนะคะจากสารอนุมูลอิสระเนี่ยนะคะทำได้อย่างไรบ้าง อันที่หนึ่งทานให้น้อยลงนะคะ ในวงเล็บคุณต้องไม่ขาดสารอาหารด้วยนะคะ โดยต้องมี supply ของ micronutrients ไม่ว่าจะเป็นวิตามินหรือว่าแร่ธาตุที่เพียงพอนะคะ การทานอาหารเยอะๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารในพวกคาร์โบไฮเดรตนะคะ แล้วก็ไขมัน โดยเฉพาะ long chain fatty acid หรือว่าไขมันสายยาวๆ เช่นกินมันหมูนะคะ กินพวกกลุ่ม trans fat นะคะ แล้วก็ในกลุ่มพวกอาหารที่แบบ process มาเยอะๆนะคะ อาหารที่ถูกปรุงด้วยความร้อนสูงพวกนี้ก็จะมีอนุมูลอิสระเยอะ อย่างการเผาผลาญไขมันโดยเฉพาะ long chain fatty acid ถ้าเราดูปฏิกิริยา beta oxidation ในการสลายไขมันมาเป็นพลังงานในการตัดคาร์บอนทีละตัวเนี่ย โอ้โห ก็จะตัดสายยาวได้เนี่ยนะคะ ได้พลังงานออกมาเยอะมาก ก็ทำให้เกิดสารอนุมูลอิสระเยอะมากเช่นกัน เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่ากิน ketogenic diet แล้ว antiaging อันนี้ไม่จริงนะ ในแง่ของการกิน ketogenic diet เนี่ยมันช่วยในการลดน้ำหนักจริง แต่การที่เรากินไขมันเยอะๆเนี่ยนะคะ ก็ทำให้เกิดอนุมูลอิสระเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็น antiaging diet นะคะ เป็นที่มาของคำว่ากินน้อยแก่ช้า caloric restriction นะคะ ลดการเผาผลาญ ลดความเสื่อม ลดความแก่ได้ค่ะ นอกจากเลี่ยงอาหารประเภทที่มีไขมันแล้วนะคะ ก็หลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลสูงนะคะ มี high glycemic index นะคะ ซึ่งมันทำให้เกิด เอ จี อี หรือว่า Advanced Glycation End Product นะคะ หรือผลเสียซึ่งเกิดจากน้ำตาลที่สูงนะคะ ที่ไปสัมผัสกับเนื้อเยื่อเนี่ยนะคะทำให้เกิดการแข็งตัวหรือการเปลี่ยนสภาพเนาะ ให้นึกสภาพเหมือนเราทำไข่พะโล้ค่ะ เราเอาไข่นะคะหย่อนลงไปในน้ำตาลนะคะ เมื่อโมเลกุลน้ำตาลเนี่ยเข้าไปในเยื่อทำให้มันแข็งตัว เช่นเดียวกันค่ะ มันก็ก่อให้เกิดอนุมูลอิสระนะคะ เพราะฉะนั้นการควบคุมปัจจัยเรื่องการรับประทานอาหารเนี่ยนะคะ ก็ช่วยลดการเกิดนะคะอนุมูลอิสระไปได้มากเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ก็พยายามลดนะคะความเครียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น mental stress หรือ physical stress นะคะ ไม่ว่าการนอนดึก การออกกำลังกายที่หักโหมจนเกินไปนะคะ ซึ่งมันก็จะก่อให้เกิดอนุมูลอิสระนะ หลีกเลี่ยงการได้สารพิษหรือว่า toxin เนาะ อย่างเวลาเรากินผักอย่างเงี้ยพยายามล้างเยอะๆนะคะ มันอาจจะมีพวกยาฆ่าแมลงตกค้างอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งก็เป็น toxin ที่จะปนเปื้อนมากับอาหารนะคะ และนอกจากนี้ก็พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ มลภาวะควันพิษควันบุหรี่ให้ได้มากที่สุดค่ะ แต่ก็นะคะ พิษภัยมันมีอยู่รอบกายเราเต็มไปหมดเลย ยากแก่การที่เราจะไม่สัมผัสมันเลย ฉะนั้นการเสริม antioxidant เนี่ยนะคะ เพื่อไปช่วย balance นะคะ จึงมีบทบาทสำคัญมากนะคะ เพื่อช่วยให้เราเนี่ยนะคะ ชะลอความเสื่อมนะคะ ต้านการอักเสบ แล้วก็ต้านแก่ได้ดีค่ะ ทีนี้จะเลือกสารเสริมอาหารตัวใดที่อยู่ในกลุ่ม antioxidant เนี่ยนะคะ มารับประทานอย่างเหมาะสม หลายคนรู้จักแค่วิตามินซี แต่จริงๆแล้วมันมีตัวอื่นๆอีกมากมายที่ก็สำคัญนะคะ มีหลายตัวมากเลยทีเดียว โฆษณาก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ บอกว่าตัวนั้นก็เป็น antioxidant ตัวนี้ก็เป็น antioxidant แล้วเราจะเลือกอย่างไร เราจะไปอธิบายกันอย่างละเอียดยิบเช่นเคยนะคะ ใน episode ต่อๆไปฝากติดตามกันด้วยนะคะ หวังว่าคลิปในวันนี้ของหมอจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะ อย่าลืมกดระฆังเตือน เพื่อคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากหมอเต้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ